ผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเอ็มในช่องวัสเลบ วันนี้เราจะมา
จึงได้สร้าง
พาท่านผู้ชมมาเที่ยวเมืองไม้กันนะครับผม
เพราะว่าต้นไม้แต่ละต้น โลกเรา
ที่นี่ก็จะเป็นแต่ไม้
มีเพียง
เก่าๆแก่ๆทั้งนั้นเลยครับผม ด้านศาลาด้านใหญ่นี้ก็ทำมาจากไม้ แดง
ก็เห็น
ทุกต้นจะมีไม้บอกอยู่นะครับ ว่าเป็นไม้จากต้นอะไรครับผม นี่ครับ
ผู้
อากาศดีครับเป็นธรรมชาติมาก น่ามาท่องเที่ยวครับผม สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมาครับ
ของเรานี่แหละคือจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง
ส่วนเสาต้นนี้ก็เป็นไม้ประดู่ครับผม นี่ครับไม้ประดู่ นี่ครับเห็นไหมครับ ช้าๆครับ เห็นก็ยังช้าๆเลย
สวัสดีผู้มาเยือน วันนี้ผู้สั่งจะพาพวกเจ้าท่องไปยังดินแดนแห่งตำนาน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว โลกเราจึงได้สร้างต้นไม้ขึ้นมา
เห็นไหมครับ
มีรากและใบ
เก้าอี้ โห
ที่สามารถดูดเอาธาตุของสิ่งก่อสร้างในชีวิต รากไม้ของเรานี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง
แบบธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม
สวัสดีผู้มาเยือน วันนี้ผู้สั่งจะพาพวกเจ้าท่องไปยังดินแดนแห่งตำนาน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว โลกเรามีแต่ความว่างเปล่า มีเพียงธาตุดินน้ำลมไฟ
สวยงามมากครับผมที่นี่
ผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล
ขออนุญาตถอนเท้าก่อนนะครับ เห็นไหมครับ
จึงได้สร้างต้นไม้ขึ้นมา เพราะว่า
กล้องก็จะมืดๆหน่อยนะครับผม
มีรากและใบ ที่สามารถสวัสดีผู้มาเยือน วันนี้ผู้สั่งจะพาพวกเจ้าท่องไปยังดินแดน
ครับ
โลกเรามีแต่ความว่างเปล่า มีเพียงธาตุดินน้ำลม ผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล จึงได้สร้างต้น ไม้ขึ้นมา เพราะว่าต้นไม้อย่างพวกเรานี่มีรากและ
อ๋ออันนี้ก็สวยนะครับผม
ที่สามารถดูดเอาธาตุของสิ่งมาสร้างเป็นชีวิต
นี่ครับ โห
รากไม้ของเรานี่
ดุนแต่ละดุนนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับไม้
จุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง
ของเก่าแก่ทั้งนั้นครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ
สวัสดีผู้มีเรือ วันนี้ปู่สาจะพาพวกเจ้าท่องเที่ยวดินแดนแห่งตำนาน กาลครั้งหนึ่ง
นี่ก็เป็น เทพต่างๆนะครับผม
มีเพียงธาตุดิน่น้ำ
เทพตางๆ จากประเทศจีนที่ทำด้วยไม้ครับ
ลม แล้ววันหนึ่ง ผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลก็เห็นว่าโลกใบนี้ควรมีสิ่งมีชีวิต
ใช่ครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ
จึงได้สร้างต้นไม้ขึ้นมา
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
เพราะว่าต้นไม้อย่างพวกเรานี่มีรากและใบ
นี่ครับ
ที่สามารถดูดเอาธาตุของสิ่งมาสร้างเป็นชีวิตได้
นี่ครับ เทพ
รากไม้ของเรานี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของสิ่ง
ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ไม้ที่ทุกอย่างทำจากไม้เก่าแก่ทั้งหมดเลยนะครับผม มาดูรอบๆนะครับ นี่ครับ นี่ผมก็ ไปมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
วันนี้ปู่สา จะพาพวกเจ้าท่องเที่ยวดินแดนแห่งตำนาน กาลครั้งหนึ่ง
วันนี้วันเสาร์ก็จะค่อนข้างเงียบหน่อยครับผมหรือว่ามาเช้าเกินก็ไม่ทราบนะครับ
โลกเรามีแต่ความว่างเปล่า มีเพียงธาตุดินน้ำลมไฟ แล้ววันหนึ่ง ผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลก็เห็นว่าโลกใบนี้ควรมีสิ่งมีชีวิต จึงได้สร้างต้นไม้
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ